คุยกับหมอวันนี้เราจะมาคุยถึงสามเคล็ดลับสยบเบาหวานนะคะคุณหมอธีรวีร์ วีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครพร้อมแล้วตอนนี้จะมาพูดคุยกับเราสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นสามเคล็ดลับที่เชื่อว่าหลายๆคนที่ทั้งคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วแล้วก็ใครที่ยังไม่เป็นเบาหวานอยากรู้มากๆคุณหมอสามเคล็ดลับนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ต้องต้องบอกก่อนว่าเบาหวานสยบได้
สยบได้
ใช่ครับ
คุณหมอหลายคนบอกว่าจริงๆเบาหวานมันต้องเป็นตลอดชีวิตมันต้องกินยาไปตลอดมันสยบได้ในความหมายของคุณหมอนี่คือ
อืม อันนั้นน่ะสิบปีก่อน
สิบปีก่อน
สิบสิบปีก่อนครับ เบาหวานยังต้องกินยาตลอดชีวิตอยู่เลยแต่ตอนหลังน่าจะเป็นด้วยการศึกษาใหม่ๆ
<laughs> เหรอคะ
แล้วก็การที่เราได้ทดลองให้คนได้ลองควบคุมอาหารออกกำลังกายอย่างดีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็พบว่าสามารถหยุดยั้งได้
อืม
แล้วก็หยุดกินยาแล้วก็เบาหวานไม่ขึ้น
โอ้โหเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าว้าวมาก
น้ำตาลไม่ขึ้น ครับ เนาะ
สามเรื่องที่คุณหมอบอก
อันแรกนะครับ ก็คือจะต้องจดว่าเรากินอะไร
จดคือบันทึกเนี่ยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับแค่จดบันทึกเนี่ยแหละครับ
อ่า
หมายความว่าเช้าตื่นมาตั้งแต่ตื่นนอนเลย เอาอะไรเข้าปากบ้าง
ง่ายๆภาษาง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยตื่นมา
ต้องจด อ่าเช้ากินกาแฟหนึ่งแก้ว จดไว้หน่อย กาแฟดำหรือใส่น้ำตาล
ค่ะ อืม
อ่า อ่ะ แล้วก็กินยา สมมุติกินยาเบาหวานจดไว้ด้วย กินยาไปหนึ่งเม็ด
ค่ะ
สมมุตินะ
อ่า
หลัง อ่า หลังกินยาก็คือกินอาหารเช้าเป็นอะไร จดให้หมด
ค่ะ
จำนวนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจดแค่ปลาท่องโกไม่
เมนู <laughs>
ปลาท่องโกก็ต้องบอกว่ากี่คู่
อา
กี่ตัว
ค่ะ
จดหมดนะครับ เพื่ออะไรครับ
อืมเพื่อจะให้เรารู้อะไรคะคุณหมอ
อ่า เพราะว่าถ้าเกิดจดเสร็จ เคล็ดลับที่สองคือ ถ้าเราสามารถเจาะเลือดปลายนิ้วตัวเองได้
ค่ะ
จะดีมาก เดี๋ยวนี้เครื่องเจาะเบาหวานราคาหลักพันต้นๆนะครับไม่แพง
อื มคือสามารถทำได้ด้วยตัวเอง
ใช่ แล้วก็ฝึกเจาะด้วยตัวเองได้เลยครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นการเจาะเลือดอะไร
ค่ะ
เหมือนกับปากกาเล็กๆจิ้มตึ๊บเดียว
ยิงจิ้มนิดเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าตอนนี้เรากินอะไรไป
ค่ะ
เราลองเจาะดู ถ้ามันโอ้โห กินอันนี้ทีไรน้ำตาลขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่าเราจะรู้ตัวเองไหมครับว่าต่อไปเราจะกินหรือไม่กิน
เราก็ต้องเลี่ยงต้องงดต้องลด
ใช่ ใช่ไหมครับ
ค่ะคุณหมอ
คือแต่ละคนเนี่ย ถ้าเรารู้ตัวเองได้ว่าอะไร
อืม
ที่เหมาะกับเรา
ค่ะ
กินแล้วน้ำตาลไม่ขึ้น กินแล้วน้ำตาลขึ้นเยอะ
อืม
ต่อไปเราจะเริ่มเปลี่ยนตัวเอง
ค่ะ
นะคุณหมอไม่ต้องมาสั่ง
อันนี้คือ อันนี้คือสองข้อ
มีสองข้อแล้วนะจดและเจาะ
อ่า ค่ะจดเจาะ
นะ อันสุดท้ายออกกำลังกาย
อื
ครับ
มสำคัญมากนะคะคุณหมอข้อเนี้ย
เพราะอะไรครับ เพราะว่าถึงแม้น้ำตาลเราจะกินอาหารน้อย
อืม
กิน เอ่อ เจาะเลือดพยายามดูแล้ว แต่ถ้าเราไม่เผาผลาญ ไม่ออกกำลังกาย
อ๋อ ค่ะ
โอกาสที่จะหายขาดก็จะน้อยครับ
คุณหมอคะถามคุณหมอเป็นความรู้เพิ่มเติมคนที่เป็นเบาหวานเขาเผาผลาญยากกว่าคนปกติไหม
เผาผลาญยากกว่าไหมก็จริงๆแล้วการเผาผลาญเนี่ยคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน
อืมแล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่เพศอะไรอาจจะมีปัจจัยมาเสริมนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับโรคนะครับไม่ได้เกี่ยวกับโรคแต่ถามว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคุมยากกว่าเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ อา
คือเขาอาจจะสวิงกว่าเช่นเพราะว่าเขาก็กินยาไง การที่เรากินยาเบาหวานไปเนี่ยถ้าเกิดเรากินอาหารน้อย
อืม
วันนั้นเราจะเพลีย
คือน้ำตาลมันจะตกคือ
น้ำตาลมันจะตก ใช่ครับ
ยาเบาหวานนี่มันเป็นคุมน้ำตาลให้ให้ให้ลดน้ำตาลอยู่แล้ว
ใช่มันลดมันลดลงมาใช่ครับ
ยิ่งเราคุมอาหาร
อ่าก็
น้ำตาลเข้าสู่ร่างกายมันก็น้อยลงก็ยิ่งเป็นการคุมอีก
ใช่เพราะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันที่เราป่วยไม่สบายกินได้น้อย
ค่ะ
วันนั้นจะต้องเป็นวันที่เราลดน้ำตาลลดยา
อืมอ๋อมันต้องแบบให้ balance กันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับงั้นถ้าเราเจาะเลือดตัวเองได้จะจะเป็นตัวที่บอกสมมุตินะครับถ้าผมตื่นมาแล้วผมเจาะเลือดไปนิ้วตัวเองได้น้ำตาลน้อยกว่าร้อย
อา ค่ะ
น้ำตาลในเลือดน้อยกว่าร้อย เป็นผมผมก็อาจจะกังวลแล้วถ้ากินยาเบาหวานไปอีก
มันจะลดไปอีก
มันจะตามมาอีกจนกระทั่งน่าจะหน้ามืดไม่ไหวแน่
อะ คืออาการหน้ามืดนี่ผู้ที่ป่วยเบาหวานจะรู้แล้วว่าน้ำตาลตก
ใช่มันจะเหงื่อเหงื่อแตกใจสั่น
ถ้าน้ำตาลเกินน้ำตาลสูงนี่จะอีกอาการหนึ่งไหมคะคุณ
ก็จะอีกอาการหนึ่งครับแต่ก็อาการจะไม่ชัดเท่าน้ำตาลต่ำนะครับ
อือหือ อืมมันจะชัดเจนมากกว่านะคะคุณหมอสามข้อนี้ คุณหมอมาพูดแบบนี้จริงๆแล้วเวลาคนไข้มาหาคุณหมอเขาทำได้ไหม
ถามถามว่าทำได้ไหมอยู่ที่คุณหมอดีกว่า
เหรอคะ
ผมคิดว่าอยู่ที่คุณหมอนะ
ยังไงคะ
คุณหมอจะต้องเป็นคนบอกให้คนไข้ทำอ่ะ
คือเวลาคนไข้มาหาหมอ จะเชื่อหมอมากกว่าคนรอบข้าง
อ่าถูกต้องครับ
อ๋อ
คือเรื่องเอ่อการที่เบาหวานหายได้เนี่ยมันยังเพิ่งเป็นเพิ่งเริ่มต้นมาในปีปีปีสองปีนี้เอง ยังไม่ได้เริ่มมานาน
อ๋อค่ะ คือมีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็วิจัยคือ
ใช่ครับว่ามันทำได้
คือเหมือนมีการเก็บตัวอย่างว่าอ่าลองให้กลุ่มคนที่ป่วยลองทำแบบนี้ดูพฤติกรรมปรับแบบนี้
หายได้ ใช่ครับปรับพฤติกรรมเจาะเลือดดูตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
ดูเป็นระยะระยะระยะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มปรับอาหารเองเลยครับ
ก็ต้องดูด้วยว่าแต่ละคนมีวินัยแค่ไหนด้วย
ใช่ครับ
คุณหมอคะไอ้สามข้อนี้คุณหมอในมุมการที่จะแนะนำคนไข้นอกจากคุณหมอจะอธิบายแบบนี้แล้วสิ่งหนึ่งสำคัญหัวใจหลักสำคัญของสามข้อนี้ที่จะทำให้เกิดได้นอกจากทีมคุณหมอว่าอะไรสำคัญที่สุด
สำคัญก็คือต้องต้องยอมรับยอมรับว่าหนึ่งเราป่วยเป็นโรคนี้
เป็นเบาหวานนะ
สองแต่ต้องยอมแต่ต้องรู้ด้วยว่าจริงๆโรคนี้คุมได้รักษาได้มีคนทำสำเร็จตั้งเยอะแยะ
ค่ะให้กำลังใจตัวเอง
เพียงใช่นะครับต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะครับ อันที่สามก็คือ เอ่อ ยังไงก็คงต้องมีที่ปรึกษาใกล้ชิดนะครับเนาะ
ค่ะ
เราจะหยุดแบบว่าไม่ไม่คุยกับใครเลยไม่ปรึกษาหมอเลยไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะหลายคนบอกว่าไปกินยาอะไรนะ
อย่างอื่นน่ะ
สมุนไพรอ่ะเขาอ้างว่ารักษาเบาหวานได้มีใช่ไหม
อาคุณหมอ ค่ะมีค่ะคุณหมอเห็นโฆษณาเยอะมากเลย
เยอะนะเยอะ อ่ากินไปก็เลยหยุดยาแผนปัจจุบัน กลายเป็น
อืม
อันตรายมากก็ขึ้นก็มี
คือไปทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่น ก็คือกลายเป็นว่าแทนที่จะควบคุมเบาหวานได้ดี ทำตามที่หมอบอกอยู่แล้วได้ดี กลายเป็นอย่างอื่นอันตรายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรอบรู้
ค่ะคุณหมอ
รู้ว่าอ่ะ สมมุติเราอยากลองลองแล้วมันไม่ดีก็ต้องหยุดไงครับ
ค่ะ
นะปรึกษาคุณหมอก่อนอ่ะคุณหมอบอกอ่ะลองก็ได้อยากลองก็ลองอ่ะลองลองแล้วไม่ดีต้องหยุดเลย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วเราก็มาทำวิถีทางที่มันทำแล้วมันได้ผลดีต่อตัวเรา
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆการที่เรารู้ตัวเองรู้เท่าทันตัวเองรู้เท่าทันโรคเบาหวานก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีโอกาสหายขาดได้ครับ
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมกับ สาม ข้อสยบเบาหวานคะ
ครับนะทั้งจดทั้งเจาะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับก็น่าจะเป็นทางที่มีคนทำสำเร็จแล้วแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ชมวันนี้ที่เป็นเบาหวาน ก็จะลองเอาวิธีนี้ลองไปใช้ไปปรึกษากับพยาบาลและคุณหมอที่รักษาเราก่อนว่าเราจะขออนุญาตจดรายการอาหารรายการ ยาแล้วก็ถ้ามีโอกาสคุณหมอช่วยสอนเจาะเลือดให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะไปซื้อเครื่องมือนี้มาเดี๋ยวลองเจาะตัวเองแล้วจะมาส่งให้ดูทุกครั้งที่มาหานะ อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็เชื่อว่าเราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับเบาหวานรักษาหายได้นะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอทีมากๆนะคะ ที่มาแชร์ไอเดียแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของเคล็ดลับการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง